โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคนไทยทุกคนที่เข้ามารับชมและก็มนุษย์ต่างดาวทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ Garena นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเซิร์ฟเวอร์ Garena เนี่ยมีภาษาไทยด้วยนั่นเอง แต่ว่าตัวเกมเนี่ยน่าจะเปิดเป็นตัวของ global เลย ซึ่งน่าจะมีการแยกโซน อย่างเช่นโซน Southeast Asia เอ็น เอ อี ยู นู่นนี่นั่นเนาะเผื่อหลายๆคนถามว่ามันจะมีเป็นเซิร์ฟเวอร์มีเป็น channel ไหม มันน่าจะคล้ายๆพวก Genshin Impact อะไรที่มันแบบว่าเป็น channel เป็นเซิร์ฟใหญ่ๆเซิร์ฟเดียวเลยนะครับ เพราะว่าญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ยเขาไม่มีแยกเซิร์ฟนะ ก็คือเป็นเซิร์ฟเดียวกันหมดเลยนะครับเนาะแต่ว่าแค่เป็นโซนใครโซนมันอย่างเช่นโซนญี่ปุ่นโซนเกาหลีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าตัว Garena น่าจะเปิดเป็นโซนของ Southeast Asia ให้คนไทยได้เล่นนี่แหละ หรือเราอาจจะเลือกโซนลงก็ได้แล้วแต่นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เวลา เจ็ดโมงเช้านะ ตัวเกมนะครับได้มีการเปิดให้ดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งนะอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเนาะก็ตอนนี้เนี่ยคนก็เริ่มแห่กันดาวน์โหลดแล้วประมาณ ห้าพัน คนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตั้งเลยแล้วกันง่ายๆครับ พิมพ์คำว่า Black Clover M แค่นั้นเจอเลยนะครับเนาะก็ปัจจุบันเนี่ยผมดาวน์โหลดใน Emulator นะครับเนาะก็พิมพ์ใส่ Google Play ไปเลยเนาะแต่ว่าตัวของ iOS เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าดาวน์โหลดได้หรือยัง เพราะว่าบางเกมเนี่ย iOS เนี่ยเป็นลูกเมียน้อยอ่าก่อนจะดาวน์โหลดได้ทีเนี่ยเขาเล่นไปแล้ว สองสาม วันประมาณนั้นเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับเมื่อโหลดเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีวันอ่าเขาจะมีเวลาเนี่ยบอกด้วยว่าเวลาเนี่ยจะเปิดให้เล่นตอนไหนอ่าเดี๋ยวเรามาลองดูอีกทีนะครับมา เมื่อกี้ผมลืมดูนะว่าเราดาวน์โหลดกี่กิกนะ ไม่แน่ใจนะครับ ลืมดูเบอร์นะ ตอนนี้คือเพิ่งตื่นมาเลยเพราะว่าได้นอนตีสองสี่สิบอ่าเพราะว่าติดเล่นไอตัวโซ อ่าโซไนท์อยู่นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเกมนั้นก็สนุกสนุกนะครับ หลุดก็หลุดบ่อยแต่แม่งก็สนุกนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับเราต้องตอบตกลงทุกข้อนะ ไม่ตอบตกลงเขาไม่ให้กดเริ่มนะครับเนาะ โอเค เหมือนกันเหมือนกันกับเซิร์ฟ Garena เลยนะครับ แนะนำว่าล็อกอินแบบ Guest ไอ ดี หรือว่าล็อกอินแบบบัญชีผู้เยี่ยมชมก่อนนะเผื่อมันสามารถรี ไอ ดี ได้แล้วกันนะครับเนาะแต่ว่าในอนาคตเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถรี ไอ ดี ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะว่า Garena เหมือนจะตัดระบบรี ไอ ดี ของญี่ปุ่นออกนะคำว่า Garena ฟังทีเดียวก็เสียวซ่าเลยนะครับเนาะเขาตัดระบบตัวของการรี ไอ ดี ที่มันรี ไอ ดี ง่ายๆมากๆของญี่ปุ่นน่ะที่มันจะมีลบบัญชีผู้ใช้อ่ะนะครับออกไป ก็เลยไม่คิดอ่าผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถรี ไอ ดี ได้แบบไหน แต่ว่าหลักๆเลยคือถ้าเปลี่ยนอีเมลอ่ะสามารถรี ไอ ดี ได้เรื่อยๆ แต่ว่ามันจะมีอีกเทคนิคนึงครับก็คือไปเปลี่ยนชื่อไฟล์เกมไม่แน่ใจว่าทำได้หรือเปล่าต้องลองดูนะ แต่ว่าก็ต้องรอวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนอีกอยู่ดีนะล็อกอินแบบ guest ครับไป ปฏิเสธได้ไหมอ่าปฏิเสธไม่ได้ก็ต้องอนุญาตครับ เอ่อคุณจะเสียข้อมูลโอเค เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเขาจะประกาศเนี่ยเวลาตอนไหนนะครับ มันจะมี run ถ้าเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นมันก็จะมี run ขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยตอนนี้เหลืออีกประมาณกี่ชั่วโมง การเชื่อมต่อล้มเหลว What the hell What อะไรอ่ะ แป๊บนึงนะพี่ชาย อันนี้คือ Garena นะครับของตัวแคนาดา อันนี้คือแคนาดา อันนี้คือ Garena ของโซนเรานะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือโซนเรานะครับ ผมเล่นหลายเซิร์ฟจัดนะ ญี่ปุ่น แคนาดา แล้วก็ตอนนี้เป็นตัวของเซิร์ฟไทยแล้วนะครับ เฮ้ยทำไมมันขาดการเชื่อมต่ออ่ะ จะดูวันเวลานะครับ อ่ะแล้วก็ลืมบอกนะครับว่า Garena เนี่ยไม่ใช่ผู้พัฒนานะฮะ ต้องบอกก่อนว่าตัวเกมเนี่ยผู้พัฒนาเนี่ยเป็นประเทศอ่าเป็นสัญชาติเกาหลีก็คือ วี ไอ ซี Game Studio ที่เป็นค่ายลูกของเกมอ่า Black Desert แต่ว่า Garena เนี่ยที่เขามีสิทธิ์เนี่ยนะครับเพราะว่าตัวของ วี ไอ ซี เขาหา partner แล้วก็ Garena เนี่ยเป็น partner กับเขาเป็นผู้จัดจำหน่ายนั่นแหละนะครับ การเชื่อมต่อล้มเหลวอ้าวเรียบร้อย อ่าเดี๋ยวผมค่อยมาบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าตัวเกมเนี่ยมันเปิดให้อ่าเล่นเนี่ยกี่โมงเช้าเพราะว่าปกติเนี่ยมันต้องเด้งขึ้นมานะ การเชื่อมต่อเครือข่ายล้มเหลวโปรดลองใหม่อีกครั้งเอ้า โอเคไม่เป็นไรแล้วกันนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยหลักๆเลยคือมันดาวน์โหลดได้แล้ว แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่แบบว่าดาวน์โหลดได้แล้ว แล้วก็ล็อกอินอะไรเข้าแล้วอ่ะแล้วมันขึ้นหน้าตัวของนับเวลาน่ะบอกหน่อยแล้วกัน แต่ว่าตอนเนี้ยของผมเนี่ยล้มเหลวรัวๆเลยนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ